ดีค่ะ ตอนนี้เดินทางมาถึงหน้างานแล้วเรียบร้อยค่ะพี่น้อง ที่จอดรถคือไกลมากนะคะ ต้องได้ไปจอด ไกลมากแล้วก็ต้องเดินเอา
เอามานะ
เข้าทางไหนอ่ะทางนี้เหรอ
พี่น้องสังเกตเวทีมือนี้เด้อนะครับ เรา
พี่มาเดียวสวัสดีครับ
พยายามร่นที่สุดแล้วนะครับแง่กันเขาไปอย่างนะครับ
พี่มาเดียว ดีครับ
ลำโพงทางนี้พี่น้องท่านผู้ใดเห็นแต่เว้นก็สิเห็นความพิเศษ
ไปทางไหนเนาะค่ะ เขาหลังเวทีโอ้
นะครับผู้ใดว่ามาตอนนี้ยกลำโพงนะครับพี่น้องไปตู้ไปครับพี่น้องเอาคนไว้ทั้งหมดที่มีอยู่หาที่คนทั้งหมดที่ยกหัวรถมือ
หมอลำจ้า หมอลำจ้าสวัสดีค่ะ
นะครับเพื่อได้ทั้งยกไม่อีกนะครับขยับเข้าไป
แม่เขาทางไหนเนาะวันนี้
ฟังไม่รู้ทั้งรอก็มีนะครับ
<laughs>
ตอนนี้มีสอง
คือเขาว่าได้
แต่นี่ก็ออกสองห้องนะครับลำโพงดีไซน์ได้แค่
ทำไมเข้าไม่ได้อ่ะ
เปลี่ยนแค่หกตัว ปกติมี14ตัวที่นี่นะครับใส่ได้ชุดเดียวเพราะฉะนั้นนะครับเอาตามพื้นที่เอาน้ำแปลงมาลูก
เอ๊ะ ได้ช่วยเนี่ย ขอบคุณครับ สุดๆเบิ่งค่ะ สุดๆ อาจารย์สวัสดีค่ะ
น้องภูเขามาก่อนจังสิได้ของแจกนะครับเขามาที่หลัง เมื่อแน่ นะ
เอ๊ะทางเขา
ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจพี่น้อง
แคบมากค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องสถานการณ์หนางานแต่ละมือเราไม่รู้ว่าเราจะเจอแบบไหนบ้าง ที่แคบมากเลยค่ะ น้องฮักแพง ลำสาวติ๋มยิ้มหวานอย่างเพราะ แม่ ขอบคุณครับ แม่ ตอนนี้อยู่กันแบบนี้นะคะ แม่สวัสดีค่ะ ของเขาล่ะ อะไรอ่ะ ของแมมอยู่ไหนอ่ะ มาเธอช่วย วันนี้เราจะไปตามหาเต็นท์นางเอก
มาเดี๋ยวจะพาไป
อาภาพไป
แป๊บนึงนะ
สถานที่มันแคบมาก แม่ดอมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เจออยู่ค่ะ แต่ว่าอยู่บ้านคนมาสั่น สวัสดีค่ะเด็กๆ อยู่บ้านคนมาสั่นเดี๋ยวให้เพื่อนเราพายางไป
น้องนัท มาจากไหนลูก อยู่รัตนบุรีอายุเท่าไหร่แล้ว 22
มาเฮียหวาน
มา
มาทางนี้ครับ ใส่ พี่ต้นสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ฟ้าเต้นหนูไปอยู่ไสนอ อยู่บ้านคนว่าสั่น เลิศ เลิศมากค่ะ พี่น้องค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะป้าดพี่น้อง ที่อยู่นางเอกมือนี้ค่ะ สุดๆ ต้องขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะเดี๋ยว โอ้วันนี้ไม่มีเต็นท์ครับ มาถึงนานยังคะ
มาถึง ประมาณครับ
ถ้าไม่พอก็ปูเสื่ออีก
<laughs> มีของครัวพร้อมสุดยอดอีหลีค่ะ พี่น้องคะ ที่อยู่นางเอกวันนี้มีครัวพร้อมสับไดมอนด์ ครัวเราเลิศไหม number one number one วันนี้นะคะมีช่างแต่งหน้านะคะ
สวัสดีครับ
ฝากเลยนะคะ มีอารมณ์ช่อง เดี๋ยวเราวันนี้เรามารอดูผลงานกันว่าน้องจะเนรมิตอ๋อมแอมเป็นแบบไหนล่ะคะ
คอยดูกันนะครับ
วันนี้มีชุดมาให้ด้วยใช่ไหมคะ
ว่าจะออกมาแบบไหน มีครับ มีเป็นชุดอีสานกับชุดราตรี
ป้าพี่น้อง อุ้ยอยากใส่ชุดนี้
เป็นผ้าไหมสุรินทร์นะครับ
อันนี้ไหมสุรินทร์
ผ้าโฮลแต่เป็น 4 เมตร
เป็นค่ะ อาตะกอ วันนี้ค่ะนางเอกจะได้ใส่ชุดนี้นะคะ
แล้วก็มี ชุดอีสานที่เป็นผ้าโฮลสุรินทร์ครับ
อยากใส่ชุดนี้อ่ะ
ได้
ใส่ชุดนี้ดีกว่า สวยๆนะคะ
ใส่สองชุดได้ไหม ใส่ชุดถ่ายรูปกันได้ไหมรูปหนึ่ง
ใส่ถ่ายได้อยู่ค่ะ
โอเคครับ
เดี๋ยวต้องดูเวลาว่าถ้าเกิดมันทัน เรารีบลงค่ะหรือว่าลงเวทีพร้อมกัน
ได้ครับได้
ป้าดพี่น้อง วันนี้เรามาอยู่ในสถานที่เนื่องจากว่ามันจำกัดมากนะคะมาขออาศัยอันบ้านเพิ่นอยู่นะคะ อยู่น้ำกันเบิดค่ะนี่ นี่นางเอกนั่งนี่ แต่ออนซ่อนครัวนี่ไหมออนซ่อนของครัวไหมคะ ออนซ่อนของครัว พี่น้องคะ นี่ก็คือ ชีวิตจริงเบื้องหลังหมอลำนะคะบ่แม่นแบบจะสุขสำบายนะคะ ทุกอย่างหน้างานแต่ละวันเนี่ยเราไม่รู้แล้วว่าเราจะเจออะไรบ้างนะคะ เหมือนวันเนี้ยที่จอดรถก็แบบจำกัดก็ได้ย่างไปจอดอีกฝั่งหนึ่งข้ามถนนมา มาฮอดหลังเวทีแล้วก็ยังหาเต็นท์เจ้าของบ่พ้ออีกมื้อนี้สรุปบ่ได้กางเต็นท์ค่ะ อยู่เรียกว่าเป็นศาลารวมเลยก็ว่าได้ค่ะ ก็คือ ไม่มีสิทธิ์เลือกนะคะ เพราะว่า มันจำกัดค คนอื่นอยู่ได้เราก็ต้องอยู่ได้ บ่มีเงื่อนไขนะคะ ยอมรับว่าตอนที่หนูมาแรกๆเนาะ ไปอยู่ในศาลารวมกันเวลาหนูเปลี่ยนชุดอะไรอย่างเงี้ย แบบทุกคนก็คือเห็นอะไรแบบเนี้ย คือหนูทำใจไม่ได้เลย หนูแบบ อุ๊ย หนูอยากอายแบบ เพราะว่าหนูเป็นคนที่แบบ เวลาเปลี่ยนชุดเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ เฮาบ่เคียมแหมจ้ะ แบบ บ่ได้ระมัดระวังเจ้าของจั่งซี้ ทีนี้ก็ แล้วก็แบบ ต่อมาเรื่อยๆแบบเนี้ย เราก็สัมผัส ว่า อ๋อ ต้องอยู่แบบนี้ ชีวิตหมอลำต้องอยู่แบบนี้ แล้วก็ต้องอยู่ให้ได้ เพราะว่ามันไม่ใช่มีแค่เราคนเดียวนะคะ ได้ครับ น้องจัดเลย ไม่ได้มีแค่เราคนเดียว ซึ่ง มันอยู่เป็นองค์กรใหญ่ องค์กรรวม ผู้อื่นเพิ่นอยู่ได้ เราก็ต้องอยู่ได้จั่งซี้แหมค่ะ เพราะทุกวันนี้ก็ แต่ละวันก็คือลุ้นมากว่าจะต้องอยู่ตรงไหนแบบไหน แต่ว่ามันก็เป็นความท้าทาย แล้วก็เป็นอีกรสชาติชีวิตหนึ่งนะคะ เหมือนวันเนี้ยลุ้น <laughs> ก็ลุ้นอยู่ว่าจะได้นั่งตรงไหน เออ ก็ยังดีที่เขายังมีที่ให้เรานั่งค่ะ เราต้องคิดแบบนี้นะคะ ยังโชคดีที่ยังมีที่ให้เรานั่ง แล้วก็นั่งกับเพื่อนๆอย่างนี้ค่ะ พี่ฝ้าย พี่ป๊อป ไดมอนด์ อะไรอย่างเงี้ย ก็นั่งด้วยกัน โอเคมากๆนะคะ โอเคก็นั่นคือมีห้องครัวพร้อมค่ะพี่น้องค่ะ เป็นนางเอกติดห้องครัวนะคะ ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามารอชมผลงานว่านางเอกจะใส่ชุดและเป็นลุคไหนในวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ดูห้องครัว